ชิ้นละประมาณร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดนะให้โปรตีนประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมเนี้ย เราเอาอีกจำนวนโปรตีนเนี่ยมารวมๆกันแล้วให้ได้เจ็ดสิบสองกรัม ก็จะเป็นหลักการของการที่กินโปรตีนได้ถึง ถ้าเรากินตรงนี้ถึงเมื่อไหร่ปั๊บนะครับรวมถึงสารอาหารอื่นๆพวกคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ถึงไขมันดีถึงเนี่ย จะทำให้น้ำหนักที่ลดลงไปนะครับจากแคลอรี่ส่วนต่างนี้ไปมันกลายเป็นไขมันล้วนๆตรงนี้นะครับที่ หลายๆคนอยากได้กันแต่ส่วนใหญ่เวลาเราไป search อยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือ search อยู่ตามที่ไหนก็แล้วแต่แล้วพิมพ์ก็ว่าลดน้ำหนักลงไปตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ดอกของขวัญที่เป็นดอกกุหลาบนะครับน้องศศิรดานะครับ ก็มาทีไรก็จะได้มีพวกนี้กันอยู่ตลอดขอบคุณทุกคนที่เข้ามาและก็กดเคาะใจให้นะครับ ขอบคุณมาก เป็นกำลังใจรู้สึกว่าเขาไลฟ์กันเนี่ยเขาก็ต้องการไอ้พวกนี้กันหรือเปล่า <laughs> ผมมาใหม่ๆนี่พูดสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นเลยนะไปเห็นน้องๆเวลาไปดูไลฟ์ของคนอื่น เออทำไมเขาคุยคำพวกนี้บ่อยๆไว้เออเข้ามาอย่าลืมเคาะใจฝาก